ต้องรอสปอนเซอร์ค่ะสำคัญที่สุด
62514
โอ้ยตั้งทุ่ม 50ป่ะหรือทุ่ม
10
อ๋อทุ่ม 10
ออกแล้วนะ 10 นาที
โวยวายอะไรอะ ให้ทุกคนโวยวายขี้โวยวายเป็นที่หนึ่ง
เครื่องอ่ะ
ก็ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวตามขึ้นไป
美国联合航空
เตยหน้าเหมือนพี่หรือเหมือนน้องเกลหมายถึงใครบอกว่าเตยหน้าเหมือนน้องเกล
第52号登机口开始
บายเดี๋ยวตามขึ้นไป
ช้าใจ
ตายาวอะเวลามองคอมเมนต์แล้วแบบ <laughs> มันใกล้แขนเรายาวไม่พอ เขา boarding กันแล้ว เมืองไทยฝนตกไหมคะทุกคน ฝนตกปะ เห็นว่าพรุ่งนี้พายุเข้าถูกปะแต่ตอนเหนือใช่ไหมพายุวิภา นี้น้ำถ้าน้ำท่วมมันก็ มีสิทธิ์ลงมาภาคกลางไหมตกทุกวันเลยเหรอ ตกตกหยุดหยุด สกล ตกค่ะมาจากสกลเหรอคะ สยามตกทั้งวันตั้งแต่เช้าวู้ โคราชก็ตกโอ้โห มากัน ในนี้มากันแบบ อยู่กันหลายภาคเลยเนาะ เขาเดินขึ้นเครื่องกันแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปเจอกันเมืองไทยนะคะ แวะมาทักทายก่อนขึ้นเครื่อง ระหว่างทาง ชาวชัยนาทชัยนาทก็ตก พายุเข้าแล้วค่ะเข้าแล้วเหรอ จ้าเนมชมพูเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ
This is an announcement for Air flight to San Francisco.
เขาไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบายไปก่อนนะ ไปขึ้นเครื่องก่อนเดี๋ยวไปหลับต่อบนเครื่อง เดี๋ยวหลับเผื่อทุกคนด้วย
Come to the gate 25.
เที่ยงคืนเจอกันเมืองไทยค่ะบ๊ายบาย